ทำเอาหลายๆคนเป็นห่วงไม่น้อยเมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่าง เบลล์ นิภาดาขันเงิน เจ้าของเพลงดังอย่างให้เคอรี่มาส่งได้บ่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์โดนสิบล้อฝ่าไฟแดงพุ่งชนรถส่วนตัวจนเกือบหวิดสิ้นชื่อ โดยนักร้องสาวชื่อดังได้โพสต์รูปภาพหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุพร้อมเขียนข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนิภาดาขันเงินระบุข้อความว่าเกือบยังแต่ชื่อน้อสิบล้อผ่าไฟแดงเกือบเหลือแต่ชื่อสิบล้อผ่าไฟแดงโดยในภาพเป็นรถยนต์ SUV สีขาวสภาพถูกพุ่งชนจนรถไถลไปชนเสาไฟตรงเกาะกลางและยังมีเศษซากของสัญญาณไฟจราจรกระจายในที่เกิดเหตุ หลังจากเบลล์ นิภาดาโพสต์ภาพดังกล่าวไปก็มีแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใย พร้อมกับให้กำลังใจนักร้องสาวเป็นจำนวนมาก และล่าสุดเจ้าตัวได้แจ้งให้ทราบว่าปลอดภัยดี เอารถเข้าศูนย์แล้วและขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วง